เป็นตัวที่เราค่อนข้างกังวลว่าถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ย ข้อที่ดีคือทำคือว่ามันจะช่วยน้ำท่วมได้ระดับกลาง ต้องจำนะครับว่าน้ำท่วมมันมีหลายระดับฉากทัศน์ที่1คือลำน้ำน้ำมาไม่เยอะ หรือน้ำมาเท่า จำนวนกลางๆเนี่ยพนังกั้นน้ำชั่วคราวกันเนี้ย ช่วยได้นะครับแต่ถ้าน้ำมาในระดับกลางขึ้นไปถึงมากเหมือนปีที่แล้วเนี่ย รับรองเลยครับว่า พนังกั้นน้ำตัวนี้ศักยภาพที่รองรับน้ำหลังจากที่ทำพนังเนี่ยฝั่งพม่าก็ทำนะครับฝั่งพม่าก็ทำเหมือนเราสูงเท่าเราเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นซองน้ำเนี่ยขึ้นมา ซึ่งมันจะทำให้น้ำที่เข้ามายกตัวสูงขึ้นเร็วขึ้นด้วยและสูงขึ้นมากขึ้น ถ้าในเกิดฉากทัศน์ที่ว่าน้ำระดับกลางขึ้นไปเนี่ย แล้วศักยภาพของลำน้ำที่ทำพนังเสร็จแล้วเนี่ยรองรับไม่ได้เนี่ยจะเกิดปัญหาขึ้น2เรื่องครับเรื่องแรกคือน้ำเนี่ยแรงดันของน้ำเนี่ยมันจะลอดใต้คันขึ้นมาได้ที่จุดที่อ่อนแอ ตัวนั้นยังพอจะช่วยได้บ้างดูแลเป็นจุดๆไปแต่ส่วนที่2ที่น่ากังวลก็คือน้ำจะล้นพนังหรือคันเข้ามา เมื่อล้นเข้ามาแล้วเนี่ยเนื่องจากคันอันนี้ครับเป็นคันที่สร้างอยู่กลางลำน้ำ พนังกั้นน้ำหรือคันกั้นน้ำส่วนใหญ่จะสร้างอยู่บนตลิ่ง วันนี้พอเขาข้ามพนังกั้นน้ำกลางลำน้ำมาแล้วเนี่ยน้ำที่เข้ามาจะติดอยู่ที่จากคันไปจนถึงขอบของตลิ่งซึ่งเป็นพื้นที่ชุมชนน้ำก็จะขังอยู่ ประเด็นวันนี้ผมขอให้ข้อคิดไว้ว่า ผู้ดำเนินการสร้างคันเนี่ย ได้ดูเรื่องระบบระบายน้ำถ้าเกิดเหตุการณ์ว่าน้ำข้ามคันไปแล้วเกิดน้ำท่วมอยู่เนี่ยน้ำที่ท่วมเข้าไปเนี่ยจะกลับมาที่แม่น้ำสายอย่างไรหรือว่าจะเอาน้ำไปทางไหนซึ่งรวดเร็วพอที่ทำให้น้ำลดลง ไปเท่ากับเมื่อน้ำสายลงแล้วน้ำในตรงที่ข้ามไปต้องลงด้วย เพราะฉะนั้นโครงสร้างเรื่องระบายน้ำเรื่องประตูน้ำต่างๆเนี่ยผมว่าทางรัฐทางจังหวัดเชียงรายแล้วก็ทางส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยต้องเร่งดูเลยว่า มันมีโครงสร้างที่จะระบายน้ำกลับไหมถ้าเกิดเหตุน้ำล้นคันเข้ามาในกรณีที่น้ำมามากนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ ผมกังวล